นี่เป็นสับไปแต่เดิมนะครับ อันนี้สับมาแต่ลม อันนี้ให้กับคุณพี่เอ่อ มาดูวิธีการใช้งานนะครับสวิตช์ ที่ต่อเองจะมีแค่สามเส้นนะครับ ง่ายมากครับ นี่สามเส้นนะครับ สามเส้นนะครับสายสีแดงนี่ก็คือ แล้วก็จะมีสีสีน้ำเงินสองเส้นสายแดงก็คือสายไฟบวกนะครับ สายน้ำเงินอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไปใส่แต่ แต่ลมนะครับจะเป็นสายกุดุดครับสายไม่มีอะไรเลย แต่สายตัวนี้จะมีบังคับให้นะครับ ให้ท่านถอดเอ่อ สายไฟบวกนะครับ อันนี้เป็นของชุดนี้นะครับเดี๋ยวเอาออกก่อน ปกติแต่จะมีแค่สวิตช์หาสวิตช์สายบวกนะครับหาให้เจอครับ จะถอดแค่สายบวกครับอันนี้คือแต่เดิมๆนะครับรถท่านทำให้เดิมที่สุดนะครับ นี่นะครับถอดออกครับ แล้วก็ เอาสายตัวสีนี้เข้าไปครับเสียบเสียบตัวที่ถอดออกจากแต่นะครับ แล้วก็จะมีเส้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเส้นสีฟ้าเหมือนกันแล้วก็จะมีหัวเสียบเข้าไปแต่เดิมครับ ของผมไม่ต้องตัดสายไฟรถเดิมนะครับทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมที่สุดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เอาไปใส่แต่อีกตัวครับฮีโน่จะมีแต่สองตัว ครับไฟมันจะได้แรงๆนะครับ ทีนี้ก็มาดู สวิตช์มีสามตัวครับ ตัวนี้เป็นสามช่านะครับ สามช่ายังไม่ใส่กล่องนะครับลืม <laughs> ตัวนี้ต้องใส่กาวด้วยนะครับสายที่ต่อเอง นี่ครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนครับมันจะตกใจ ใส่กาวนะครับกาว จะมีน็อตอยู่ใต้คอนโซลรถนะครับหาที่ใส่ได้เลยครับน็อตกาวลงพื้นธรรมดาครับ ทีนี้เราก็เปิดโหมดตามใจชอบครับ ถ้าเปิดสามช่าก็คือปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ที่มีสองตัวครับ เปิดสามช่าก็คือจะปิดสวิตช์ ถ้าไม่ปิดก็ได้นะครับแต่กล่องจะมีปัญหาครับเนี่ย ไฟจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ถ้าสามช่าคือแนะนำให้ปิดครับ นี่เป็นสวิตช์สับแต่เดิมกับแต่ไอ้นี่ครับ อันนี้เป็น สวิตช์แบบยิงตรงนะครับ ยิงตรงต้องเปิดด้วยนะครับ ยิงตรงจะเร็วนะครับ ยิงตรงจะเร็วก็คือไฟไม่ผ่านกล่องนะครับ มีแค่นี้ครับหลักการทำงานเอาดูใหม่ก็ได้ครับ ถ้าบีบธรรมดาต้องเปิดนะครับแต่สามช่าต้องปิดครับ สับมาสามช่าครับอันนี้เป็นสามช่านะครับ อันนี้เป็นบีบธรรมดาธรรมดาต้องเปิดอันนี้เป็นแต่ลมไอ้แต่ลมกับแต่ปิ๊กปิ๊ก นี่ถ้าบีบติดตลอดต้องเปิดไฟนะครับโอเค